ครับสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเดิม HasunGamer วันนี้เราอยู่ในเกม Palworld กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ได้เล่นไปสักพักแล้วแหละก็ได้ทำบ้านขึ้นมานะครับก็เป็นเค้าโครงนะจากเดิมครับ อ่าซึ่งก่อนหน้านี้แล้วก็ได้จับอ่าพวกอ่าสัตว์เลี้ยงมาเยอะแยะมากมายนะคุณผู้ชมก็ไม่ได้อัดนะครับก็เล่นเพลินไงพอดีเล่นเพลินนะครับ แปลงผักก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาทัวร์ก่อนดีกว่า นี่เป็นไง อันนี้จะเป็นส่วนของที่ผมสร้างไว้นะคุณผู้ชม ตอนแรกน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแล้วผมเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วนี่เอามาใช้ อันนี้จะเป็นน้องๆที่ผมจับมานะ ก็จะเป็นตามนี้ เห็นไหมมีนกด้วยผมไปจับมา แต่ก็ยังขี่ไม่ได้นะ เพราะว่าไม่มี เวลยังไม่ถึง แล้วก็ตัวนี้จับมาเหมือนกัน ในตัวนี้มันทำบ้านผมระเบิดไปหนึ่งครั้งแล้ว ผมก็เลยต้องสร้างบ้านใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมจะไป สาธิตการจับบอส แล้วก็วิธีการจับบอส ละกัน เข้ามาในบ้านผมก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม จะมีห้องทำยา ทำบอลห้องคราฟต่างๆนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นที่เอาไว้สำหรับให้น้องเขานอนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นกินอาหารนะ อ่า แล้วก็แปลงผักจะปลูกด้านหลังตรงนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม มีอะไรคืบหน้าอีกหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปทำการ ล่าบอสแล้วก็หินมากองตรงนี้เต็มเลย น้ำหนักเต็มปะเนี่ย เดี๋ยว เอาเก็บไว้กล่องหินสิ นี่ผมได้แยกกล่องไว้เรียบร้อยแล้ว เหล็กเก็บไว้ด้วย เชือกมาอยู่ในตรงนี้เนี่ย อ่าแป๊บนึงนะ อันนี้เหล็กหลอม หลอมอีกไม่ได้เหล็กหมดครับผู้ชม แร่ก็หมดเหมือนกัน โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของไปออกรบก่อนแล้วผมก็จะทำการเรียนรู้เรื่องของ ตู้เย็นผมสามารถคราฟได้แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับมาคราฟ เดี๋ยววันนี้เราจะไปล่าบอสตัวนี้กัน เดี๋ยวไปจับครับ ไปจับ หาเผื่อได้ passive skill passive ดีๆสักอันนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปจับไปตัวไฟด้วย นี่ผมสามารถขี่น้องได้แล้วนะ นี่เป็นไง นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปจับตัวนี้แหละ เดี๋ยวเรา fast travel ไปตรงบอสเลยนะครับ จุดใกล้ๆบอสก็คือประมาณบริเวณนี้ เราไปจับบอสก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวลงไปสู้กับบอสในยิม Pokemon ยิมนะ Pokemon แบบเป็นยิมอะ ผมได้เอาตัวนั้นมาด้วยปะเนี่ย ผมไม่ได้เอาตัวไฟมาว่ะ โอเคครับผู้ชมผมว่าเจอบอสแล้วก็คือตัวที่ผมขี่นี่แหละ อ่า ขออนุญาตลงก่อน มันลงยังไงอ๋อโอเค ขออนุญาตลงแป๊บหนึ่ง แล้วก็ผมจะให้คุณผู้ชมสังเกตครับ อ่า ดูบอสครับ อ่า บนชื่อบอสจะมีธาตุอยู่ก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุมังกร แล้วก็เราก็ต้องเอาตัวชนะทางเนี่ยเข้าไปสู้ถึงจะได้เปรียบนะคุณผู้ชม วิธีว่าดูธาตุไหนชนะทางธาตุไหนก็ให้เข้ามาที่ตรงนี้ครับ อี เอส ซี ขึ้นมาแล้วก็มาดูที่ไกด์ ตรงนี้ นี่ Element ครับเนี่ยเขาเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วก็มังกรนะครับเราสามารถใช้ธาตุไฟ สู้ได้ชนะน้ำแข็งหรือไม่ใช้ธาตุน้ำแข็งสู้กับมังกรก็ได้ครับผมซึ่งผมต้นเกมเนี่ยทุกคนจะมีตัวไฟอยู่แล้วหนึ่งตัวนะคุณผู้ชมก็คือไอ้ตัวนี้ นี่ อ่าซึ่งต้นเกมเนี่ยเราสามารถจับตัวนี้ได้อยู่แล้วทุกคนนะคุณผู้ชม เราก็จะสามารถเอามาใช้ในการต่อสู้ได้แล้วโอ้โหน้องหายไปไหนวะเนี่ย เอ้า เดินมาตรงนี้อ๋อโอ้โหอยู่ตรงสะพานสู้ลำบากนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรผมจะเรียกน้องมา มา โอเคเราพามาตรงนี้ก่อน มานี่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 มา มา อย่าบอกนะว่ามาข้างหน้าไม่ใช่นะ โอเค เราจะใช้ โอเคมาแล้วครับผู้ชม เราใช้อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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  เราใช้ skill ของตัวนี้ แป๊บหนึ่ง เราใช้ skill ตัวนี้นะผู้ชมเป็นการใช้พ่นไฟนั่นเอง นี่ครับ นี่เป็นไง อุ้ย นี่ฮะ ระวังน้องข้างหน้าด้วย เอากดไปติดนี่ครับจับ โอ้โหลากเลือดระวังน้องเกือบตายดูดิ โอเคอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ชมแบบสู้กันแบบตึงอยู่นะ ผมก็เกือบตายนะพ่นไฟแล้วน้องก็เกือบตายด้วยแต่โชคยังดีที่จับได้มา เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการเมื่อกี้เหมือนจะเป็นอ้าว กลับบ้าน น้องถูกส่งกลับบ้านไปแล้วเพราะว่าจำนวน Pokemon เราเต็มครับเดี๋ยวเรากลับบ้านด้วยดีกว่า ผมก็จะเล่นไปเรื่อยนะไม่ได้เร่งรีบเหมือนใครแบบหานั่นหานี่นะเฮ้ยทำไมน้องหิวไม่ไปกินข้าวอ่ะ ใครฮังกรีเอ้าอยู่บนต้นไม้ลงมาไม่ได้ น้องติดบั๊ก โอ้โหหิวข้าวแล้วน้องมากินไม่ได้ไง ไปกินข้าวนู่น เออโอ้โหตัวนี้หลับคาที่ทำงานเลยเว้ย ผมไม่มีบ่อน้ำให้น้องนี่หว่าแป๊บนึงนะ เราขาดไอ้แร่ด้วยนะครับ ผมว่าต้องไปเก็บแร่ว่ะ เออต้องไปขุดเอง โอเคผมว่าเดี๋ยวผมจะไปหาจับ Pokemon แถวนี้ก่อนให้ครบสิบตัวอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม เรียบร้อยจับคู่เรียกว่าจับคู่ อืมเอาให้ติดเอาให้ติดเอาให้ติด นะ เฮ้ย สวย อ่า เฮ้ย นกมาว่ะ อยากได้นกอ่ะ แต่ว่าอยู่ใกล้ตัวนี้ไปไม่เอาดีกว่า อยู่ใกล้ไปเดี๋ยวมาหาไล่จับแถวๆนี้ดีกว่าคุณผู้ชม จับเอา อี เอ็กซ์ พี ไว้ เฮ้ย นี่ นี่ เอาให้หมด เอาให้หมด จะได้อัพเวลไว้ อืม อันนี้จับไปห้าตัวแล้ว มีกล่องแถวนี้ด้วยว่ะ ขออนุญาตลง โอเค เปิดกล่อง เออ นกผมสามารถขี่ได้แล้วอยู่ไหนเนี่ย นก นี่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  เดี๋ยวลองดูดิ ทำอานต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ผมได้ไปเอาแร่มาด้วยเมื่อกี้ แป๊บหนึ่ง ผมได้ไปขุดแร่มาแป๊บเมื่อกี้ครับ พอสมควรอยู่นะ สวัสดีครับ นี่แร่แร่ขุดแร่มาอยู่ ยี่สิบสองมา crafting นะคุณผู้ชม เออผมมีตัว craft ป่ะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย ตัวไฟที่ทำงานเก่งผมหายไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไงเจอละ อ่า นี่ครับ ใช่ป่าวะ อ่า ใช่ นี่ไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่า craft อานนกเนี่ยมันทำอะไรบ้าง ทำยังไง ซึ่ง นี่ไง ขาดเหล็กครับ ขาดผ้า ขาดเป็น นี่ ขาดเป็น โอ้โห ขาดเยอะเลยอะ เดี๋ยวขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บนึง เดี๋ยวมาตอนเสร็จเลยละกันคุณผู้ชม อ่า เจ้าเป็ดมาทำอะไร โอ้โห มาครับลูกธนูให้ ที่ผมเรียนรู้เมื่อกี้มานะ เราสามารถทำไอ้นี่ได้แล้วคุณผู้ชม แปลงข้าวป่ะ แต่เราไม่มีเมล็ดว่ะ เราต้องหาเมล็ดข้าวมาเนี่ย สามเมล็ดครับ ผมต้องการค้าเป็นตู้เย็นอันเนี้ย ต้องการเหล็ก เดี๋ยวขออนุญาตไปดูเหล็กก่อนว่าเสร็จหรือยัง น่าจะเสร็จแล้วแหละ เพราะว่าไม่เห็นมีใครหลอมแร่ละ ยี่สิบกว่าก้อนตรงนี้ แป๊บนึงผมหนักเปล่า โอเคไม่หนักนะ นี่ไง โอ้ น้องหลอมไวอยู่นะคุณผู้ชมอย่างนี้ แล้วก็สามารถคราฟเป็นนี่ครับ วางติดกับผนัง อ่ะ มา ช่วยกัน ช่วยกัน ผมอยากรู้ว่าเอาไว้ทำอะไรอะ ตู้เย็นเหรอ เก็บปุ๊บ มันก็เก็บ มันก็เวลา มันก็เวลา เวลามันก็ลดเท่าเดิมนี่ กับที่ไม่เก็บ หรือว่ามันมีอะไรพิเศษแน่เลย อ่ะ เก็บก็เก็บ อ่ะ เก็บไว้เก็บอาหารแล้วกันคุณผู้ชม อ่า โอเค ไว้เก็บเนื้อ เอ้า quest ผมเสร็จ สามารถอัปเกรดได้แล้ว นี่ สวยเลย แล้วก็เราสามารถ craft ไอ้เจ้าสิ่งนี้ได้นะครับ ไอ้สีม่วงๆเนี้ย ด้านขวาผมเพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย มันใช้ไอ้แต้มม่วงนะครับ มา ซึ่งอยู่ตรงนี้ผมมีหนึ่งแต้ม ไม่รู้ได้จากไหนนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นปืนสลิง เอาที่ฟักไข่มาดีไหม แต่ยังไม่มีไข่เลยอ่ะ เออ ไม่ค่อยได้เก็บไข่มาด้วย ผมอยากได้ปืนอ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ถุง น่าจะเป็นกระเป๋าที่เอาไว้กินอาหารนะครับ อันนี้เป็นปืน ขออนุญาตเลย ปืน ใช้เหล็ก โอเค ปืนยิงสลิงนะอันนั้น เดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มเหล็กก่อน โอเคครับได้แล้วนี่ไงที่ขี่นกเราลองดู เราจะสามารถขี่บนนกได้หรือเปล่าหรือว่ามันแค่เกาะเฉยๆมาช่วยทำหน่อย มาช่วยครับหน่อย อย่าเพิ่งไป โอ้ยครับเองละโอ้โหชีวิตรันทดน้องไม่มาช่วยครับเลย เดี๋ยวไปเรียกน้องมาก่อน ไม่ได้ละเอ้ยเดี๋ยวเราเรียกเรียกคุณผู้ชมดูเหมือนว่าน้องเขาจะชอบแบบ ตู้เย็นนะครับดูดิน้องเขามานอนใกล้ๆเลยอะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเฮ้ยเหมือนที่นอนจะไม่พอครับแป๊บหนึ่งนะ เราต้องสร้างเตียงเพิ่ม อ่า ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ดูเหมือนว่าน้องเขาจะชอบความเย็นแล้วมาทำอะไรในเนี้ยมาทำอะไรได้อะ อันนี้ผมไม่รู้นะมันคืออะไรอะ ทำไมน้องมาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ เหมือนจะมีน้องป่วยแล้วก็น้องไม่ไม่สบายกับการทำงานนะครับคุณผู้ชมขออนุญาต อ๋อนี่ไงน้องแช่บอลน้ำพุละน่าจะหายนะผมว่า ใช่ป่าวะหรือหรือคิดไปเองเดี๋ยวญาติลองสักครู่นะให้น้องพักสักครู่ แล้วก็หมูป่าหมูป่าเป็นไงหมูป่าแข็งแรงยัง หมูป่ายังเหรอหมูป่า โอเคคุณผู้ชมผมว่ามันต้องรักษาด้วยยาพวกนี้ครับแต่ว่าผมหาวัสดุไม่ได้แบบพวกดอกไม้พวกอะไรเงี้ยผมต้องเอาน้องออกออกมาก่อน ใช่หรือไม่ก็เอาน้องไป เก็บไว้ก่อนครับ น้องป่วยนะน้องป่วย ไม่รู้ว่าต้องรักษายังไงเดี๋ยวเราลองทำยาไอ้นี้มาก่อนเออว่าแต่อานเราว่าแต่อานเราเสร็จหรือยัง อ้าวเรียบร้อยอานเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอานกมาขี่ดีกว่า เฮ้ยขี่ได้จริงดูดิ อันนี้คือ speed อ๋อกด spacebar บินขึ้นสูงก็จะเสีย stamina นี่ไง โอเครู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อาจจะไม่เร็วก็ใช้ได้ครับ โอเคโหมืดละขออนุญาตไปนอนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปสู้บอสดูเดี๋ยวจัดทีมสู้บอสดูครับแป๊บหนึ่งนะ เอาตัวเวลสิบสี่ไปละกันนี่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  นะอ่ะ แล้วก็ตัวหนึ่งนะตัวนี้ต้องเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยเอามามันเวลน้อยอยู่นี่เวลสิบหกนี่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  ตัวนี้ไปสู้ด้วยครับอ่านี่แหละทีมผม พร้อมลุยครับพร้อมลุย เพราะเป็นสายฟ้าเราไม่มีธาตุดินอ่ะเรามีอยู่แต่ว่าน้องเวลน้อยครับ เออเราไม่มีธาตุดินเลยสู้เลยอะยังมีตัวนี้แต่เวลเวลสิบอยู่เลยเอามาขุดเหมืองอย่างเดียวแล้วก็ป่วยอยู่ตอนนี้ครับ โรคซึมเศร้าด้วยประเด็นเดี๋ยวมันขออนุญาตทำยามาก่อน รักษาน้องยังไงอะลองคราฟมาสักอันหนึ่งดิ โอ้คราฟนานด้วยนะประเด็น ตัวที่ทำยาเป็นก็จะมีตัวนี้ ช่วยไปคราฟยาให้หน่อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำอาวุธที่มันดีกว่านี้ก่อนดีกว่าหน้าไม้หน้าไม้ ใช้เหล็กสิบก้อน เอาเรื่องน่าจะมีอยู่นะผมว่า ถ้าจะไม่ผิดเหล็กนี่หลอมไว้ตั้งแต่ต้นเกม นี่ไงสี่ห้าก้อนนะ อ๋อจัดไป จัดไปชุดใหญ่ครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ได้หน้าไม้มาใช้แน่นอนผมว่ายิงกันรัวๆฮะ damage น่าจะแบบหลักหมื่น โอเคเอาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าไม้ของเราเอามาแทนธนูเลย ใช้ดอกอะไรอ่ะเฮ้ยใช้ลูกธนูได้เฮ้ยเดี๋ยวไปลอง test damage กันหน่อยดีกว่า อันนี้เรามีของเราปะ โอ้เจ็ดร้อย เฮ้ย เกินปุยเกินปุย โอ้เป็นพันเลยถ้ายิงจุดอ่อนนะ ผมไม่ได้ใส่โล่มาด้วยนะไม่เป็นไรผมเอานี้แหละผมจะรอโล่เวลสองครับ มา สิบนาทีในการฆ่า แหลมแหลมแหลม โอ้ยมี cutscene ด้วยคุณผู้ชม อันนี้คือ Pokemon ยิมปะ นี่เอามา เฮ้ย ได้เปิดตัวอลังการได้เกมอย่างนี้มี cutscene ด้วยเหรอ เอาจริงว่ะ เฮ้ย โอ้ตัวอย่างใหญ่วะเนี่ย สายฟ้านี่ไง แล้วขี่ ขี่สู้ ไปเลยเลือกได้ อุ้ย damage อุ้ย ยิงยิงแทบไม่เข้าเลือดตั้งเยอะ นี่ผมยิงจุดอ่อน เรียกกลับมาเรียกกลับมา หลบ เดี๋ยวที่ผ่านแล้วผมว่าไม่น่ารอดว่ะที่ผ่านแล้ว ผมไม่ได้เอายามาด้วย ผมว่าแบบเดิมก็ดีแล้ว มา ยิง อุ้ยผมจะตาย เชื่อโดนเม็ดเดียวตายเนี่ย ไม่รอดผมไม่รอดผมไม่รอดผมไม่รอด มันไม่ reload ให้เว้ย นี่เอากลับมาแล้วก็เอาขึ้นได้ใหม่ฮะ วิ่งหนีดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยมันเลงผม ดีละให้มันเลงผมไปให้นก เฮ้ยมามา อ๋อยิงตัวข้างบน damage แรงกว่า ไม่ยอมไม่ยอม ชิบหายแล้ว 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 โอ้โห นิดเดียวเอง อะไรเนี่ย จบแล้ว จบแล้ว ผมต้องไปแก้แค้น มาได้เวลาไปล้างแค้น ลุย เอาจนกว่าจะชนะครับคุณผู้ชม โอ้เมื่อกี้ยิงพลาดว่ะ พลาดไปนิดเดียวฮะ เดี๋ยวกินอาหารให้พร้อมก่อน มา cutscene อีกแล้วเหรอ skip เลย นี่มันต้องยิงที่ตัวละคร นี่ครับ โอเค รู้เรื่องเป็นไงทีเนี้ย ผมไม่ไก่อ่อนแล้ว อันนี้ต้องหลบ pattern นะ ต้องตีมาแล้วหลบ มา ผมมาเรียนรู้ ผมเรียนรู้ ต้องหาเสาด้วยครับ เดี๋ยวแม่งเล็ง นี่ไง มันเล็ง อันนี้ชิวๆชิวๆเอาใหม่ เฮ้ย อืม นี่ทีเนี้ยผมบอกเลยว่าผมชิลมาก อุ้ย เกือบโดนละ หลบ อือหือ ในท่านี้ pattern ใหม่อ่ะ มี pattern ใหม่มา ตาที่แล้วทำไมไม่เจอท่านี้วะ ชิบหายละ ไอ้ท่านี้แหละ ต้องหลบหลังหิน ไปโจมตีไดโนเสาร์ผมนู่น อย่ามาโจมตีผม อุ้ย เลือดเหลือสิบ คุณผู้ชมผมอาจจะตายได้ เฮ้ย อีกนิดเดียว สามพัน เฮ้ย ชิบหาย โอ้โห อะไรกันเนี่ย สวยเพื่อน ทำให้ดี มองไม่เห็น อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไม่เอาท่านี้ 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 เฮ้ย เออ โอ้โห เอาว่ะ ในที่สุดครับคุณผู้ชม ลากเลือดปะล่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมาโผล่ตรงเนี้ย เปิด fast travel เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้ครับ โห ลากเลือดเหมือนกันนะเนี่ย ขออนุญาตกลับบ้านแป๊บ เมื่อกี้เรา เราได้อะไรปะ เอ่อ นี่ไง ได้อันนี้มาอัพปะ ใช่ปะ ได้มาห้า point เนี่ย แล้วก็สามารถสามารถอัพไปนี่ได้ปะ อ่ะไอ้นี่อีกอ่ะ เวลอัพด้วยปะยังไม่อัพอีกนะครับ นี่ไงครับที่ฟักไข่ด้วยแล้วครับ ต้องใช้หัวเทียนนะหัวเทียนน่าจะได้การล่าบอส เมื่อกี้ตึงมือลืมดูเวลบอสเลยอะออกไปตีเขาอะไอ้เครื่องนี้โอเคใช้หัวเทียนเหมือนกัน หัวเทียนบอดปะเนี่ยมันรูปเหมือนหัวเทียนอะใช่ปะเออหัวเทียนแหละอะ โอ้ตรงนี้วิววิวดีนะจริงๆขออนุญาต fast travel กลับ เอาจริงเทคนิคสู้กับบอสตัวเมื่อกี้ก็มีนะไปหาจับไอ้ตัวนั้นมา เขาเรียกว่าตัวอะไรอะ ธาตุดินนะคุณผู้ชมใช้หมูป่าสู้ก็ได้นะหมูป่าอะไรพวกเนี้ย หรือไม่ก็ monster ที่มันมีธาตุธาตุดินนะครับ มันก็จะตีเข้าแรง ผมไม่มีไง ผมก็เลยสู้สดไง โอเค มีน้องตัวหนึ่งป่วยเอ้ตัวนี้ป่วยอีกแล้วอะ เนี่ยป่วยอีกแล้ว แต่ละอาการนี้แบบแปลกๆตรงนั้นนะต้องหายามารักษาว่ะ ไปสู้เมื่อกี้ลืมลืมซ่อมเกาะไปด้วยนะไปแบบเกาะเกือบตายถ้ามันกระโดดมาตีเมื่อกี้คือน่าจะไม่รอดครับ เอาละโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะแล้วกด subscribe ผมด้วยใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าผลการตอบรับดีผมก็จะเล่นต่อไปนะคุณผู้ชมขอบคุณที่เข้ารับชมครับขอบคุณครับ Let's go.